ดอยอ่างขางตั้งอยู่บนทิวเขาแดนลาว เป็นเทือกดอยสูงติดกับสันเขาพรมแดนประเทศพม่า ตำบลแม่งอน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ มีความสูงจากระดับน้ำทะเล 1,400 เมตร และมียอดดอยสูงถึง 1,928 เมตร ห่างจากเขตแดนไทยพม่าเพียง 5 กิโลเมตร ถนนทางขึ้นเป็นทางลาดยาง สูงและคดเคี้ยว ต้องใช้รถสภาพดีและมีกำลังสูง คนขับต้องชำนาญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ เสด็จแปรพระราชฐานไปประทับพระตำหนักภูพิงราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่ จะเสด็จสถานีเกษตรหลวงอ่างขางอยู่เสมอๆเพื่อทรงงานวิจัย และทดลองปลูกพืชเมืองหนาว ทั้งไม้ผล พืชผัก และไม้ดอกเมืองหนาว โดยจัดตั้งสถานีเกษตรหลวงอ่างขางขึ้นเมื่อปี 2512 ตามแนวพระราชดำริที่ว่าให้เขาช่วยตัวเอง เปลี่ยนพื้นที่จากไร่ฝิ่นของชาวเขามาเป็นแปลงเกษตรเมืองหนาวเพื่อสร้างรายได้ให้กับชาวเขา มีโครงการวิจัยผลไม้ ไม้ดอกเมืองหนาว งานสาธิตพืชไร่ พืชน้ำมัน และสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาชมแปลงทดลองปลูกไม้ผลเมืองหนาวได้มาก กรมทางหลวงรับสนองพระราชดำริในการก่อสร้างเส้นทางสัญจรตามเบื้องพระยุคลบาทสู่โครงการพระราชดำริสถานีเกษตรหลวงอ่างขางจากสามแยกทางหลวงหมายเลข 107 ที่กิโลเมตร 140 เข้าสู่ดอยอ่างขาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นระยะทางประมาณ 25.5 กิโลเมตร ในปีพ.ศ. 2522 ลักษณะเป็นถนนลาดยางตลอดสาย
เส้นทางสายนี้เป็นเส้นทางหลักที่ใช้ขนส่งพืชผลดอกไม้เมืองหนาว อีกทั้งเป็นเส้นทางสายท่องเที่ยวที่สำคัญที่จะขึ้นสู่สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง เป็นเส้นทางที่สามารถทำรายได้ให้ชาวบ้านและประชาชนที่อยู่บนยอดดอยแห่งนี้ค่ะ